เธอคือหนังสือเล่มโปรด แต่เสียดายไม่ใช่ฉันคนเดียวที่อ่าน หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ อี พี ที่สี่สิบสามครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น มานั่งดูพระกันเถอะ สวยๆยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกมุมเด็ดทุกองค์ครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ สวยๆกระหน่ำยามเย็นๆเลยครับ แบ่งปันยามเย็นๆครับ พี่ๆน้องๆสนใจตรงไหนแคปรูป ส่งไลน์มาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ รายการที่สองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สามครับเป็นพระสังกระจายครับ หล่อโบราณเก่าครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ห้าครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ สองร้อยบาทจัดไปครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ รายการที่หกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกครับ เนื้อสวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตครับ ลงรักเก่าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ กุบางกระทิงครับ จังหวัดอยุธยาครับ รายการที่แปดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่เก้าครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ สวยๆเลยครับ สองร้อยบาทก็ไขว่คว้าได้ครับ รายการที่สิบครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกสนิมเขียวเลยครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ แบ่งปันยามเย็นๆครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขครับรุ่นหนึ่งครับเนื้ออัลปาก้าครับ ด้านหลังเป็นกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จ ฐานคู่ครับอกล่องครับ หูบายสีครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ รายการที่สิบหกครับเป็นเต่าหล่อโบราณครับ ใต้ฐานต่อโค้ดเลขหนึ่งครับ โค้ดเลขหนึ่งครับ น่าจะเป็นรุ่นหนึ่งครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานหรือเปล่าครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็น ยี่สิบห้าศตวรรษครับหลังยันครับ น่าจะเป็น เนื้อเปียกทองคำครับ ลงยาครับ สวยๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆแล้วครับ หนึกๆนุ่มๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อกันครับ หลวงพ่อไปครับที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงครับที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ น่าจะเป็นพระปั๊มครับ หลวงพ่อทวดอุ้มลูกแก้วครับ หลังแบบครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จครับ สวยๆเลยครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ สองร้อยบาทก็โดนใจได้ครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ ลงยาแดงครับเนื้อสามกษัตริย์ครับ หลวงพ่อทวดอุ้มลูกแก้วครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จครับ ด้านหลังเป็นพระปิดตาครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อสวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สามสิบครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ เนื้อผงเก่าๆเลยครับนวลๆเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงคุกลักครับ สะดือจุ่นครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระสมเด็จครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ เหยียบน้ำทะเลจืดครับ หลังพระครูวิสัยโสพลทิมครับ น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชินครับ หลังยันครับ สวยๆเลยครับกรอบเก่าเดิมๆเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระสมเด็จครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เสียงกิ่งดังกังวานครับ สองร้อยบาทก็โดนใจได้ครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระสมเด็จครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสองร้อยบาทครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เนื้อเมฆพัดครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สี่สิบครับ เป็นพระหลวงพ่อโตเนื้อดินครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ เนื้อดินครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ หลังยันครับ สวยๆคมๆเลยครับสองร้อยบาทครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับจัดไปครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ เป็นพระผงขุสะครับหลังยันครับ น่าจะเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ พระผงขุสะครับจังหวัดสมุทรปราการครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เลี่ยมกรอบครับ เลี่ยมกรอบโบราณเก่าครับ รายการที่สี่สิบหกครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆเลยครับเนื้อออกเนื้อกระยาศาสตร์เลยครับ รายการที่สี่สิบแปดครับ เป็นกะลาแกะราหูอมจันทร์ครับ เก่าๆเลยครับ น่าจะเป็นกะลาตาเดียวแกะครับ สวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเก้าครับเป็นพระล่วงครับเนื้อชินตะกั่วเก่าครับ พระล่วงหลังรางปืนครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับเนื้อชินตะกั่วครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ มาดูถาดที่สองกันบ้างครับสองร้อยบาทครับ สวยๆยาวๆไปเลยครับ รายการที่หนึ่งครับเป็นพระสมเด็จครับ ด้านหลังปั๊มหมึกครับ รายการที่สองครับ เป็นหล่อโบราณไพลีพินาศครับ รายการที่สองครับ เป็นพระไพลีพินาศครับหล่อโบราณครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ รายการที่สามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ มีสององค์ครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อออกสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขครับ เนื้อโลหะครับด้านหลังจานยันด้วยครับ สี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ รายการที่ห้าครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่หกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อไปครับ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่เก้าครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จครับ พิมพ์ฐานคู่ครับอกล่องหูบายสีครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ เหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณครับ รายการที่สิบสองครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ ใต้ฐานเป็นตัวทอครับ รายการที่สิบสามครับเป็นเหรียญเม็ดแตงครับ เหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดครับลงยาครับ ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆเลยครับหล่อๆล่ำๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระมเหสวนครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ สวนหน้าสวนหลังครับ รายการที่สิบหกครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ ด้านหลังเป็นราชรถครับ สองสี่หกหกครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เลี่ยมกรอบครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับพร้อมบูชาเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สิบแปดครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ สวยๆเลยครับ หน้าตาจิ้มลิ้มครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จครับ พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับหลังกระดานครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ สองร้อยบาทจัดไปครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ โปรสวยๆยามเย็นๆครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆเลยครับหล่อๆล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ มีสององค์ครับ นำให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ด้านหลังปั๊มรูปเจดีย์ครับ น่าจะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ มีจุดไข่ปลาด้วยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อสวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ มีสององค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ เนื้อเก่าเก่าครับ มีสององค์ครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ พระสมเด็จครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระกิ่งครับ หลวงปู่ดูวัดสแกครับ ใต้ฐานตอกโค้ดยันห้าครับ รุ่นหนึ่งครับ สวยๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ มีสององค์ครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่พระเครื่องมหาชนครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้าครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ถูกเหมือนได้เปล่าครับ ขอบคุณครับ